อั้มอธิชาติยังไม่ลบรูปนัทในไอจีเผยโพสต์สุดท้ายก่อนเลิก โพสต์สุดท้ายก่อนเลิกลา วันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสิบเจ็ด อั้มอธิชาติออกรายการคุยแซ่บโชว์พร้อมด้วยคุณแม่ เปิดใจหลังเลิกรากับนัทมีเรีย โดยก่อนหน้านี้สาวนัทเผยยุติความสัมพันธ์ด้วยดี พูดคุยตกลงกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ โดยหนุ่มอ้ำยืนยันตนไม่มีเรื่องมือที่สามอย่างที่ทุกคนพูดกัน เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ ทั้งนี้หนุ่มอ้ำก็เผยความรู้สึกความทรงจำมีอยู่เสมอ ความรู้สึกดีๆ รูปคู่คุณนัทในไอจีก็ยังเก็บไว้อยู่ เมื่อเข้าไปส่องไอจีของหนุ่มอ้ำก็พบว่าเขายังเก็บโพสต์ภาพคู่ โมเมนต์ดีๆของพวกเขาไว้อยู่ ซึ่งสำหรับโมเมนต์คู่สาวนัทที่เป็นโพสต์สุดท้ายในไอจีของหนุ่มอ้ำคือทริปไปเที่ยวด้วยกันที่หัวหินนั่นเองค่ะ